พระคาถาหัวใจโจร พระคาถาหัวใจโจรบทนี้ เป็นพระคาถาที่ใช้เสกได้สารพัดที่เราต้องการจะเสก ไม่ว่าจะเป็นเสกเหล้า เสกหมาก เสกน้ำล้างหน้า เสกน้ำกิน เสกข้าวกิน เสกปลัดขิก เสกของทนสิทธิ์ทั้งหลาย ทั้งเขี้ยวหมูตัน ฟันเสือโคร่ง งากำจัด งากำจาย ไม้ไผ่ตัน ไม้ไผ่ตาสวน คดขนุน คดกล้วย และของทนสิทธิ์อื่นๆอีกมากมาย ก็สามารถใช้พระคาถาบทนี้เสกได้เช่นกัน ยิ่งเสกมากจบเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้มขลังมากขึ้นเท่านั้น พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กันหะเนหะ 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 หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ